เคยเป็นไหมครับ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเหนื่อย ไปทำงานก็เหมือนไม่มีค่า โดนตำหนิ โดนเปรียบเทียบ ถูกกดดัน บางวันอยากจะลาออกไปให้ไกลจากโลกนี้เลย ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มนุษย์ทุกคนล้วนเจอความทุกข์ในรูปแบบที่ต่างกัน แต่ความทุกข์ที่เกิดจากงานนั้น มักเกิดจาก3อย่างนี้ 1. ไม่เป็นไปตามที่หวัง 2. ไม่ได้รับการยอมรับ 3. เปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกด้อยค่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โลกทั้งหมดมีธรรมชาติไม่แน่นอน หรือที่เราเรียกว่าอนิจจังนั่นเองครับ การงานก็เช่นกัน วันนี้สำเร็จ พรุ่งนี้อาจล้มเหลว วันนี้โดนด่า พรุ่งนี้อาจได้รับคำชม ถ้าเราผูกใจไว้กับผลอย่างเดียว ใจเราก็จะสวิงไปตามโลกตลอดเวลา แต่ถ้าเรากลับมาดูที่เหตุ เช่น เราทำเต็มที่แล้วหรือยัง เราฝึกฝนตัวเองต่อเนื่องไหม เราได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวบ้าง แบบนี้ใจเราจะไม่พังครับ เพราะเราไม่ได้วัดคุณค่าของตัวเองจากคำพูดคนอื่น แต่เรารู้ว่าเรากำลังเดินหน้าต่อ แม้บางวันจะช้า ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจเรื่องงานในตอนนี้ ขอให้คุณลองหยุด หายใจเข้า หายใจออก แล้วบอกตัวเองว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือจุดพักเพื่อเริ่มใหม่อีกครั้งจำไว้นะครับ ความทุกข์ไม่เคยอยู่กับใครตลอดไป แต่คนที่เข้าใจธรรมะจะไม่จมอยู่กับมัน